สวัสดีค่ะคุณมุก คลิปนี้นิดมารีวิวให้คุณมุกนะคะ อยู่อเมริกาแล้ว ไม่สามารถจะมาหานิดได้นะคะ คุณมุกขาทำความเข้าใจก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าคุณมุกอายุ กับนิดเนี่ยใครห่างกันแค่ไหนนิด62นะคะ การที่เรามีอายุ62มันจะมีความกล้ามเนื้อที่เรายิ้มเราหัวเราะแล้วมันจะมีความกล้ามเนื้อแล้วไขมันที่มันเป็นมัดเกร็งหน้าไม่ได้รูปค่ะนะคะ พอหน้าไม่ได้รูปนะคะกล้ามเนื้อมันตกย้อยคอยลงไป วิธีการแก้ก็คือเราต้องอบสมุนไพรหรือว่าอบน้ำเปล่านะคะไม่ใช้วิธีร้อนอย่างอื่นนะคะเพราะว่าวิธีร้อนอย่างอื่นมันร้อนทำให้ผิวเรากร้านนะคะแต่ว่าวิธีการอบสมุนไพรหรือว่าอบน้ำเปล่าๆวันเนี่ยมันจะมีโมเลกุลเล็กๆเข้าไปเปิดรูขุมขนเข้าไปคลายกล้ามเนื้อนะคะและทำให้ไขมันใต้ผิวมันอ่อนตัวไขมันก็คือการ สีหน้าของเราค่ะที่แสดงกิริยาของสีหน้าเราเขาวนหัวคิ้วหัวคิ้วเป็นก้อนนะคะ โหนกแก้มเป็นก้อนที่เป็นไขมันที่เป็นไม่ได้รูปอะค่ะเอาพูดง่ายๆว่าไม่ได้รูป ตัวนี้จะเข้าไปนะคะทำให้ในจุดนั้นอ่อนตัวนะคะแล้วก็ผิวหนังเรายืดหยุ่นนะคะไอของน้ำค่ะไอของน้ำนะคะมันจะทำให้มีปฏิกิริยากับผิวกับไขมันกับกล้ามเนื้อของเราเพราะฉะนั้นให้คุณอบสมุนไพร อบน้ำเปล่าก็ได้ค่ะเข้าที่หาได้ตะไคร้ข่าเลยหาไปเถอะอบไปเลยนะคะ อบคุณสังเกตว่าก่อนอบเนี่ยมันจะมีความแข็งๆของโหนกแก้มของหัวคิ้วนะคะของด้านที่ไม่ได้ส่วนค่ะนะคะแล้วก็คางความไขมันความกล้ามเนื้อตรงนี้ที่มันตกย้อยพลอยลงไปอ่ะคุณสัมผัสไว้ว่ามันแข็งนะคะพอคุณอบสัก5 นาทีแล้วคุณสัมผัสใหม่นะคะมันจะนิ่มตัวนะคะนี่ค่อยๆอธิบายเนาะกลายเป็นว่า2 วันนี้นี่ต้องทำหน้าซ้อนกันนะคะวันนี้เอาแค่อบสมุนไพรไปก่อนนะคะแล้วก็ แล้วค่อยๆทำความเข้าใจค่ะ การอบสมุนไพรของนิดนะคะ นิดจะให้ ยามันเดือดก่อน นะคะแล้วนิดจะเอาถุงขาวถุงผ้าดิบค่ะนิดเอาซื้อผ้าดิบมาเย็บนะคะ เย็บแล้วก็นิดจะเอาไอ้นี่ครอบ นะคะครอบหม้อค่ะ แล้วนี่ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะเห็นไหมคะไอมันเข้าหน้านี่เต็มๆคราวนี้ก็เป็นนางงามจักรวาลเลยค่ะนะคะเพราะว่าทำหน้า2 วันซ้อนกันเลยอบสมุนไพร2 วันซ้อน พยายามตรงไหนที่มันมีไขมันนะคะกล้ามเนื้อที่แข็งตัวนะคะ พยายามให้ได้ตรงนั้นให้มากที่สุด ชื่นใจมาก ถ้าคุณเริ่มต้นทำใหม่ครั้งแรกเลยนะคะยังไงคุณก็ต้องอบถ้าเกิดคุณไม่อบสมุนไพรอบน้ำเปล่านะคะการทำงานของคุณไม่คืบหน้าคุณจะท้อนะคะเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นการนวดหน้าใหม่ๆคุณจะต้องเอา ไอน้ำมานะคะทำให้กล้ามเนื้อไขมันใต้ผิวมันอ่อนตัวแล้วเราจะปั้นแต่งดินน้ำมันถ้าอยู่ที่ที่เย็นแข็งแล้วเราปั้นเข้ารูปไม่ได้ เช่นเดียวกันถ้าเราเอาดินน้ำมันไปตากไว้ที่แดดหรือว่าที่ร้อน ดินน้ำมันอ่อนตัว แล้วเราจะปั้นแต่งไขมันได้โดยที่เรา พยายามวิถีพิถันปั้นเหมือนหน้าเราเหมือนกันค่ะพอโดนความร้อนโดนไอร้อนนะคะโดนไอร้อนของสิ่งที่แบบ สัมผัสได้เนี่ยค่ะร้อนไม่มากนะคะเอาร้อนพอประมาณ แล้วเราก็มาปั้นแต่งค่อยๆปั้นแต่งให้เข้ารูปนะคะนิดมั่นใจคุณมีวินัยและคุณทำได้นะคะขอเป็นกำลังใจค่ะ